สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวเมคือเก่า บรรยากาศยามมื้อเช้า พากันตื่นมาตั้งแต่ตี 5 พี่น้อง ว่าสิไปเข้าป่าหาเห็ดปวก เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้อำมาลาเพิ่นไป เพิ่นได้หาบหนึ่ง มื้อนี้เลยสิพากันไปแต่เช้า อุตส่าห์ตื่นมาตั้งแต่ตี 5 แต่ว่าบ่ได้ไปกับเด็กๆดอกพี่น้อง มื้อนี้เด็กๆเข้าโรงเรียน มาสู่อำมาลา แต่บ่ฮู้ว่าไผแน่สิไปนำ กำลังเตรียมกระบุงกระต่า เห็นว่ายายรุ่นเพิ่นก็ว่าสิไปนำอยู่
มาคั่วผักคั่วหญ้าแต่เช้าแท้
สบายดีอีกรอบพี่น้อง กำลังไปหาเห็ดมาฮอดป่าแล้วยายรุ่น
สบายดีพี่น้อง
พากันขี่มอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง มากันห้าคน อำมาลา แล้วก็หมู่ของนางบ่าวเอื้อ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิได้เห็ดจักดอก เขาดอนได้ดอนได้บ่
พอแล้วลูก
เธออยู่ใส่
เห็ดปวก
นี่ใส่เห็ดปวกเฮ้ย
เรียกก่อนนะ
โอ้ย
เนี่ย
นี่ใส่ละเห็ดปวก
หยุด ฉันบอกก่อน ห้ามเก็บของฉัน สวัสดีค่ะ
สาเหตุที่บ่ให้เก็บ เก็บนำคืออันมันน้อย
ย่าดอกเขาสิเอาดอกเดียว นี่ค่ะ ยังแข็งแต่มันบานแล้วค่ะ
เห็ดปวกก็คือนางแท้ เฒ่าก็เฒ่า
มันได้มาเก็บเห็ดปวก
ออกไปแนวไหนเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวก
ย่างสามโคกยังเห็นหมู่หนึ่ง
โอ้ย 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 มันบานแล้ว
มันสิ
สักกะสิโซมลงกระตาค่ะ สักกะสิโซมลงหม้อ โอ้ย มาไกลปานนี้พันว่า บ่ท้อหาแถวหัวไฮ่ปลายนาซ้ำ
มาไกลเห็ดเจ้
เบิดเลย
มาไกลเกิน
เบิดแล้ว
อย่ามาไกลสร้างเด้อ เบิดแล้ว
โอ้ย
อันนี้บ่เห็ดปวกเหรอ เห็ดปวก
พี่น้องอย่ามาซอกกระตา
ก็เก็บหลายหมู่แหละพี่น้อง แต่ว่าหมู่หม่องละดอกสองดอก ก็เลยบ่อยากถ่ายซ้ำ
แม่นบ่ท้อแถวอันหัวไฮ่ปลายนาเฮาซะ มาไกลซื่อๆ มาดงใหญ่พี่น้อง มาดงใหญ่ คิดว่ามันสิออกหลายซั่นเด้ โอ้ ว่าสิพ้อหมู่ใหญ่ๆมาพัดว่า
เห็นแต่คนย่างหลายๆ
คนหลายๆ เอ้ย อยากเมือล่ะค่ะ บาดนี้อยากเมือล่ะ สิเมือหาหัวไฮ่ปลายนาพุ้นล่ะจ้าค่ะ แต่ว่ามันสิออก เออ แต่ว่าสิได้หลายกว่านี้
แถวนาเฮาน่ะ แบบว่าก็ยังพอได้อยู่เด้อ มื้อวานไผไปก็ได้
มันออกใกล้ๆ มันออกแถวหัวไฮ่ปลายนาพี่น้อง เออ
อันนี้
มาไกลมาเมื่อยมาหิวน้ำมาทุกข์มายาก โอ้ย ยีลุน
ปุ่น ยายรุ่น
แล้วยืนอยู่ไส แล้วยืนลงป่า ยืนลงป่าแล้วพี่น้อง
ผ่านมาสามโคก <laughs> ย่างจนขาล้าแล้ว
โอ้ย ไม่เว้ย
เอา
เห็นบ่
มากันห้าคน ได้เก็บผู้ละดอกสองดอก
เก็บสองดอก หมู่กะที่มันหน่อยหมู่ใหญ่เนาะ <laughs> หม่องละสอง หม่องละหนึ่ง
คนหลายโพดโพ เก็บเบิดละบ่
หมดแล้ว
โอ้ย
หัวหมู่เอิ้น หัวเปิ้นแก่ทุกคนบ่ทันเอิ้น
เก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันละจุ่มบักใหญ่เฮ้ย เห็ด
ปาด
มันทางกระพ้นเฮ้ย
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
สงสัยมันพ้นไปแท่นี้แหละเองว่านะ
ขุด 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 ขุดฮอดเมืองพญานาคพุ้น
ลูกเดียวบานพุ่ง
มันหายากหาเย็น
เบิดแล้ว
ได้หลายดอกอยู่
เด้
โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้ย
กำลังงาม
หาคนมาไปทางไหนนั่นแหละเองยังว่าไปไกลเฮ้
เอา
เรียกว่าเขาคงมันสมพ้นกับท่านพ้น
เออ นั่นนี่นะมันยังจูมอยู่
ถ้าก็เลาะไปใช้จนเมื่อย ไม่ใช่ลบไปลบมากันอยู่ว่า เออ จักแล้วหมู่ก็บ่จักโค
เฮลุน มานี่ นี่นี่นี่ เอาเปิดเบิ่ง เอาเปิดเบิ่งดู เปิด พี่น้อง ว้า จูบบักใหญ่หนึ่งอยู่ <laughs> อย่ามาเด้อ มันบ่หลาย มันต้องมาเก็บนำ
หาเห็ดบ่ทั่ว มันต้องลามเองอะ
ว้าย
เอ๊ะ ยังว่ามันต้องลาม
ว้าย ข่อยเห็นนะ
ข่อยเห็นนะ
บ่ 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 ให้เบิ่งนำแน่ โอ้ย ข่อยบ่เก็บดอก
พูด พูด
ปาด พี่น้อง
พี่น้องมาเด้อ
โอ้ย ดอกใหญ่ ปาดโถ
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าย โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่เจ๊ดิ อย่าพาว ข่อยเห็น เจ๊ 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 ข้างล่างนี่เจ๊ มันได้น้องดอกใหญ่ โอ้ย เอา
บ่แม่นเห็ดปวก
ว้าย
ดอกงามๆ ค่ะ
โอ้ย พี่น้อง
เห็ดปวก นี่พี่น้องเห็ดปวก
เอา
นั่นแหละ
ดอกใหญ่พี่น้อง งามๆ
ห้องที่ตายเลย หมู่ว่ามันหลายหมู่ก็แล่นไปติ
แล้วข้อยย่างมาผัดเห็นเพอเวอร์อยู่
ว้าย พี่ แม่
โอ้ย
ไปแม่
พี่น้องจ๋า พี่เจ๊ เจ๊ เจ๊ พี่ ป๊าด เห็นบ่ เจ๊ เจ๊ ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่สอง พอดีเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย รอดตายแล้วพี่น้อง ไปหามาสามโคก เนี่ยแต่ดอก โอ้
มีดเสียบมือฉัน
พุดพุด มันหมู่ใหญ่อยู่ เออ ข้อยย่างมาเพราะว่าเห็นผู้เพอเวอร์แล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าปาก ป๊าด พี่น้อง เก็บดอนไผดอนมันเด้อ อย่ามาใกล้กันเด้อ โอ้ ดอนไผดอนมัน ข้อยเห็นแล้ว พี่น้อง อย่ามาใกล้ นี่พี่น้องจ๋า ว้าย นี่ยายรุ่น ยายรุ่น
เออ หมู่นั้น หมู่จะปาเห็ดแล่นไป คือมันหลายคือบ้านนี่นะ เฮ้ย
คือเพิ่นเห็นเห็ดนี่บ่
เออ
เออ หมู่ว่าซั่น หมู่ก็เห็นเห็ดกับปาเห็ด
บัดไปเพราะว่าเห็นย่างอยู่ก็แล่นมาอีก
เออ ยายรุ่นเอามาเบิ่งด้วย อันจุ่มในมือเจ้า ดอกใหญ่ โอ้ย พี่น้องเนี่ยนี่ บ่แม่นเห็ดปวกน้อยเลยพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดปวกใหญ่
โอ้ มันงามโน่นพี่ชายเฮ้ย เฮ้ย เลาะอยู่แถวนี้
ละ บ่แง่งนี่กว่าน่ะ อ้อมอ้อมอ้อมอยู่
มากับบ่าวเอื้อพี่น้อง อำมาลา
ข้อยอยากเขาได้ยิน จะได้ โอ้ย ผู้จิรอแล้วนำมาเด้อค่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แม่ยายดอมนะ
หางก็เห็นหมู่ ปกติอันย่างมาก็เห็นหม่องละดอกสองดอก
ย่างลงมาก็เห็นโลดอยู่
ก็เลยบ่อยากถ่ายมาฮอดนี่ เพราะว่า
มันอยากบ่ได้ถ่าย
อันเห็นหมู่ใหญ่ก็เลยโอเคอยู่ ก็เก็บหลายคนพี่น้อง พุ่นพุ่น ทางพุ่น มันลามมาแต่พุ่น เอาเก็บ เก็บ
ถ่ายกับน้ำ เพิ่นไปถ่าย
พุ่นพุ่น บ่แน่ดอกจูบข้างใน
เออ ข้างใน เขาไปเบิ่งมาเพิ่นจะถ่ายแบบนั้นน่ะ ถ่ายหมู่เขา
เดี๋ยวยายรุ่นข้างในนี่ ข้างในนั่น ว้าย พี่น้อง
โอ้ย แต่ว่ากล้องเพิ่นเพิ่นงุบงับงุบงับหั่น เหมาเห็ด โอ้ย
ย่านบ่ได้เฮ็ดกันละ
แล้วแต่เด้อ
เอาแล้วกะเห็นแต่คนอื่นเก็บ คนอื่นบ่ได้ถ่ายเนาะ แล้วก็
อดบ่ได้ เพิ่นก็อดบ่ได้ เขาอดเก็บ
แล้วก็บ่อยากถ่ายตัว แล้วก็ย่านเขาเก็บเบิดคือกัน
อดบ่ได้
เนาะ บอกให้หมู่ถ่าย หมู่ถ่าย เจ้าของมันเก็บอยู่ไวๆ เดี๋ยวตีนเจ้าเหยียบแล้วนั่น โอ้ย บอกให้หมู่ถ่าย ถ่าย สู้ถ่าย
ถ่ายซ่า
มันเจ้าของมันเก็บอยู่ไวๆ
ถ่ายซ่า
ยายรุ่นข้างในนะ ในข้างในนั่น เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เก็บเห็ดปวก กดไลค์กดแชร์พี่น้องจ๋า
หมู่นี่หมู่ใหญ่
หมู่ใหญ่แล้วก็ดอกใหญ่พร้อม โอ้ย อะเก็บ
ไป เก็บ ทางไหนอย่างโง่มา เฮ้ย เฮ้ย
คันตายมันยังเก็บอยู่
ทั้งเก็บทั้งได้เลยเนาะพี่น้องเอ้ย
สัตว์จะบ่ได้กิน
เอาจังซี่แหละพี่น้อง มาหลายคนก็ต้องยุ่งยิ่งยุ่งยิ่ง
เออ ไป
แย่งกันเก็บ
ห่วย
มาลาเมา
เอาเบิดเลยมาหา หาคักๆดู
บ่ได้เสียเด้อ มีแต่
พุ่น มันลามมาแต่พุ่นพี่น้อง ลาม ยายรุ่นเก็บอยู่ป่านั่น บ่มี ย่างมาแล้วก็เห็นแล้วมันก็ลามมาเรื่อย
ๆ เฮ้ย ทุกท่านมันสิลามไปแถวปฏิ
เออ คันมันหมู่ใหญ่นะมันลามดอก
เออ
ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
มันตก
อันหามึงดู มาตะยาดบ่ทัน
เพราะบ่ได้เขี่ยได้อันหาเห็ดนี่
โอ้ย เกือบว่าสิบ่ได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ว่าสิได้เมือเป้าพี่น้อง
ว่าสิเมือแล้ว บ่อยากหาฮอดเห็ด เห็นหม่องละดอกสองดอกมันบ่เป็นหมู่นะ
มันเห็ดปวกมันบ่พอ ว้าวแล้วเพราะว่าเห็น
บ่ คันแม่นบ่กลับมาก็บ่เห็นเด้นี่ มาแต่เอิ้นยายรุ่น
กลับแล้วของหมู่ยังว่าสิหาอยู่ เพิ่นเอิ้นเพิ่นแล่นไปถูกก้อนแล้วเนาะ
ยายรุ่นว่าเห็นเห็ด เพิ่นก็เลยพาไปนำหลัง ไปเพิ่น
เดี๋ยวไปเพิ่นย่างเพิ่นก็แล่นขึ้นมาอีกแล้ว
พอกลับมาว่าเห็นเห็ด
มันจุ๋มเลย ผู้ชายเนาะโคตรเห็ดฟลูอยู่ ฮะ มันต่อ
เขาเอา เออ มันหมู่ใหญ่ได้
หาบ่ทันได้ทั่วเลย
มันอยู่ตามป่าติ้ว
เขาเก็บมาแต่ผูกบ่เฮ้ยเว้ย
พี่น้อง นี่เห็ดปวกนี่ นี่
ก็สิบ่เข้านะ
นี่ นี่ เอา
รวยเลย ข้อยเลยก็เลยย่างกายลงไปหันแล้วไปเห็นเห็ดอยู่หันแล้วบ่ซ้องให้นี่ อย่ามันโง่มานี่นะงูตัวนะ
เอา มาสร้างว่าแต่
งูมันไปซ่าๆอันนี้เฮ้ย
งูหาง งูกระบาด งูหางกระดิ่ง
ว้าย มดแดงห่ามันนี่ ไปซูนห้างมดแดงพี่น้อง
ไปเผาเห็ดบ่
เก็บ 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 อันหาเลาะมึงดู มันออกบริเวณใกล้ๆ มันลามไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นหมู่ใหญ่
เออ ทางนี้นะแบบช่วงที่มันออกน้ำลังแต่ว่ามันยังจุ
พอดีงาม กำลังถือกบดอกใหญ่ มันดินทรายนะ มันงาม
เก็บเห็ดบ่มีสมวยอยู่
บ่แม่นมันเก็บเห็ดดอก ถ้ามันเก็บเห็ดนะมันแหกปากแล้ว ถ้ามันเงียบมันแสดงว่ามันบ่เห็นเห็ด เดี๋ยวพี่มันลามเห็นบ่นะ
มีสองดอกพี่น้อง
แต่ถือว่าหมู่ใหญ่เลยเนาะ ลามออกไป
เอานี่ด้วยดอกนึง
ยายรุ่นคือบ่หาไปทางนั้น หาแล้วนะ เห็นอยู่บ่เจ๊ เอา
มาเก็บเห็ดปว
ไปใส่ละเห็ดปวกเหรอ
เฮ้ย มันคืออยู่ในเงา เงาไม้แท้
เจ๊
นี่ค่ะ เห็ดปลวกค่ะ นี่ค่ะ เห็ดปลวก
เด้นี่
พุ่น ว้าย พุ่น พุ่น พุ่น
ดอกหนึ่ง
อุ้ย นี่นะ นี่นะ เออ มีดบาดมือ นั่น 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 นั่น
โอ้ย
นี่ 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 โอ้ย มีดบาดมือฉันเลือดออก โอ้ย โอ้ย ฉันพลาดแล้วมันบาดมือฉัน
เก็บเห็ดปวกพี่น้องจ๋า
ยายลุน
โหด
เห็ดปวก นี่กำลังจูมนะคะ ยังไม่ได้บานเท่าไหร่เลย
พอดี พอดี กำลังถือกรุ๊ป
หาเบิ่ง เฮ้ย หาเบิ่งทางหลัง ทางหลัง
หมู่บ่ใหญ่
โอ้ย มีดบาดมือฉัน โอ้ย พาวอันปาดเห็ดว่ามีดบาดมือ เห็ดปวกยิ่งจะว่ากินเลือด โอ้ย เห็ดปวกกินเลือดฉัน เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
หาลงไปนี่ นี่
โอ้ ได้ห้าดอก
คุณภาพ
มาวันนี้ก็สิได้เมือแล้วพี่น้องจ๋า มาเบิ่งนำกันว่าผู้ใดสิได้หลาย มาส่องเบิ่งกะต่าดู หึ
บ่ให้เบิ่ง
เบิ่งแน่
แน่ ผัดสิอยากได้ของ
ยายรุ่นจนสายกะต่าขาด
ป๊าด หลายจัง
เห็ดกับหม่องละ หมู่ละดอกสองดอกพี่น้อง ได้เก็บหมู่ใหญ่แน่แต่ดอก ไอ้หมู่หนึ่ง
งามสับละ
อันนั้นเบิ่งดู ส่องกะต่าแน่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหลายแล้วก็เบิ่งเอาค่ะ
สองคน
อันนี้เห็ดหมู่เดียวเลยพี่น้องเก็บนำกัน
นี่ค่ะ คันพ่อผู้เดียวนี่ห้วย เหลือกะต่าเลยเนาะ
หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่ คันแม่นเราเก็บผู้เดียวแล้วมันก็
แม่น
ได้เต็มกะต่า
ผู้กะต่าหนึ่งเขาก็บ่ให้เบิ่งผู้
สาเหตุที่บ่ให้เบิ่งมันบ่มีเนาะ อันนี้ของยายรุ่น อันนี้ของบ่าวเอื้อ อันนี้ของอำมาลาเพิ่น
ซ้ำเห็ด
โอ้ย มันงามเนาะพี่ชายเนาะ
เนาะ เห็ดปวกใหญ่ใช่ปะ มันบ่ได้ดอกน้อย มันก็เลยได้หลาย อีกอย่างหนึ่งก็ดอกบานพร้อมอะนะ
ดอกมันดอกน้อย
มันกำลังบานนะ นี่งาม
เก็บม่วนม่วน
ว่าในโชม
ได้หมู่เดียวพี่น้อง หมู่ใหญ่
ปาดสิพ้อทางสิเมือ โอ้ ย่างกายเห็ด ฉันบอกแล้ว
นี่
ฉันบอกว่าลงไปนี่ ลงไปนี่ นี่ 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 พะสัตว์ฮอดผู้
ตอนเฮาขึ้นไปแล้วมันบ่อนไฟไหม้
ไปไกลเห็ดพี่น้อง ไปไกลแล้วคนหลาย พอกลับมาสิเมือว่าจังได้พ้อเห็ด
ก็ได้ทำเอื้อเก็บตอนแรกกันเนาะ ทางนั้น
หมู่น่ะว่าเพิ่นน่ะกายหมู่ไปผู้หมู่ละย่างตามทางไปแล้วเพิ่นเอิ้นทางหลัง
ไป ค่ะ แต่ย่างตามเพิ่นเนาะ
ตามเพิ่นตามยังก็เอิ้นหมู่ก็ไปหมู่ละจักหมู่ละว่าเพิ่นทางหลัง โอ้ยหมู่ละไปนำเพิ่นไปแล้วเพิ่นเอิ้นทางหลัง
อันเอิ้นน่ะบ่ได้ค่อยเห็นเห็ดดอก ปะ เมือพี่น้องจ๋าบัดนี้ สรุปแล้วได้เก็บเห็ดหมู่เดียว อันหมู่ใหญ่น่ะ ที่เหลือก็หม่องละดอกสองดอก
จนพอแกงหมู่เดียวค่ะ
เออ
พอแกง
คันแม่นมาผู้เดียวก็สิได้เต็มกระตา
มาชมบ่ลูก
มาฮอดนี่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเมือก่อน
สบายดีพี่น้อง
เมือแล้ว สบายดี
ไปพ้อกันใหม่อยู่ป่าเห็ด จักป่าไหนอีกละบัดนี้
มาไกลโพดก็เลยบ่ค่อยได้หลาย
เจ้าสิออกแล้วจ้า เป้ บ่ได้ไปหาเห็ดบ่